ตอนนี้เราก็ได้ครับกิจกรรมเอ่อทำอาหารของเราดูเลยครับ มาแล้วตามมาครับเรา
ตามเลยครับเจอกับมิลลีนก่อนเลยตอนระดับแรก
อะไรให้เรามิสซี คือวันนี้เราจะทำเมนูเนี่ยที่แบบว่า
เฮ้ยวันนี้จะทำอะไรนะ
มันเป็นสวรรค์
กะเพราไข่เยี่ยวม้าใช่ไหม
กะเพราไข่เยี่ยวม้า
เราไม่สมควรบอกว่าเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้า เพราะว่าเราจะเป็นกะเพราไข่เค็มกันแทนในตอนนี้ คือพวกเราเตรียมการแบบว่า รวดเร็วมากเลยไอ้น็อต ตามมาแล้วตามมา ตามมาตามมา
ไปขึ้นไปเรื่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆจับภาพมุมกว้างเลย
มามา
จะไปล้างใบกะเพราครับผม
เออก็มาเราเยอะมา
ตามตามไปดูตามไปดู
จอนะไว้ถุงยางมันไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
คุยกันอาจารย์มาก
เอ่อตอนนี้ครับ เราได้มาถึงนี้ครับเดี๋ยวผมตามผมมีอะไรมาให้ดู
วันนี้วุ่นวายมากๆเลย
เนี่ยครับ ผมจะบอกว่าน้ำที่ผมเลือกใช้คือคริสตัลนะครับเป็นน้ำที่คุณภาพครับ จากสหรัฐอเมริกา อันนี้ครับมาครับ มามามึงเอ่อแล้ว คือตอนนี้เป็นกิจกรรมยามว่างของเด็กอย่างเราเราเลครับผ่อนคลายสมองครับ อ่าครับเห็นแล้วอยากเห็นแล้วอยากครับมือจะล้วงไปดูดูครับ ดูครับ อ่าอ่าครับโลโก้ยี่ห้อเลยอันนี้ผมทำเหมือนพอลล่านะ
มันเป็นวิดีโอเว้ย
แล้วแต่ โอ้ยลงทุนซื้อน้ำเลย คือน้ำที่ผมเลือกใช้ก็เป็นน้ำคริสตัลเท่านั้นครับ ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ ครับผม
มึงปลั๊กมันอยู่ตรงนู้นไม่ถ่ายคนบ้างล่ะ
อ่าถ่ายคนถ่ายคน เดี๋ยวเพิ่งดีรายการทำอาหารจะมาถ่ายคงถ่ายคนเลยไม่ใช่รายการนั้น
ล้างครับ ล้างแล้วครับ
เยอะมาก
มาครับ นี่คุณ